ก็ได้ฟังมุมมองของการ investigation แล้วก็คุณหมอผ่าตัดแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาในของสูตรในการรักษานะคะ คนไข้ที่เป็น Stage three non small cell lung cancer กันบ้างนะคะ ว่าเรามีoption ในการรักษาอะไรบ้างนะคะ ก็วิทยากรนะคะ ได้แก่อาจารย์แพทย์หญิงภานุชเอี่ยมประภาพรนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สำหรับที่แนะนำตัวให้นะคะ ขอบคุณทางหน่วยเชฟที่ให้โอกาสมาพูดในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ AstraZeneca ค่ะ ชื่อพานุชนะคะเผื่อเผื่อลืม Treatment option ใน stage สาม non small cell lung cancer แน่นอนว่ามาในวันนี้ก็ต้องพูดถึงยานี้ disclosure นะคะ แล้วก็ disclaimer นะคะ Content ก็ถ้าเกิดว่าพูดถึง ต้องถามคำถามน้องๆก่อนว่าใน stage สาม non small cell lung cancer เราจำเป็นต้องส่ง biomarker ไหม biomarker ของเขาคืออะไร E G F R A L K P D L วัน อันนี้จำเป็นไหมอ่ะ สไลด์แรกเราจะบอกคำตอบกันก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอ non small cell lung cancer stage สามนะคะ เบื้องต้นเราก็คงซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ assess comorbid รวมถึงดู performance status imaging C T scan M R I brain ฟิล์ม chest x-ray แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว P E T scan เนาะ optional อย่างประเทศเราทำกันก็คือเป็น bone scan ใช่ไหมคะ หรือว่าทำ C T brain แล้วก็ lab ต่างๆ ที่สำคัญเช่น C B C renal function liver function แล้วก็อาจจะดูพวกค่า A L P อะไรเงี้ยเนาะ อื่นๆ เพื่อเตรียมพร้อมคนไข้ก่อนการผ่าตัดนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่คนไข้ผ่าได้เราก็จะดู lung function นะคะ อย่างอื่นที่เราจำเป็นต้องดูเรื่องของ tissue procedure ซึ่งเราได้ลงรายละเอียดกันไปอย่างอย่างอย่างสนุกสนานนะ ก็จะมี bronchoscopy E B U S นะคะ แล้วก็ C T guide biopsy รวมถึงการทำ mediastinoscope คราวนี้เนี่ย จริงๆ ต้องบอกว่า biomarker ที่สำคัญที่สุดของ stage สามของเราคือการ staging เพราะถ้าเกิดว่า staging ได้อย่างถูกต้อง มันก็จะทำให้ survival outcome เนี่ย improve ขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของ P E T scan ที่ที่ที่เราได้ผลมาจากตัว PROCLAIM study นะคะว่าสามารถ improve survival outcome ได้ เพราะว่าการ staging อย่างที่อาจารย์บุรวัฒน์ได้เล่าให้ฟังนะว่าการการ station N ที่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้ดูว่าคนไข้ผ่าตัดได้หรือผ่าตัดไม่ได้พอผ่าตัดได้มันเท่ากับคำว่ารักษาหายขาดในคนไข้ถึงแม้ว่าจะเป็น stage สามก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็น staging T N M เนาะอ่ะมาขยายความก็คือ stage สามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น area ที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก เพราะว่าเป็น heterogeneous group จะเห็นว่า stage สามเนี่ยมียุบยับหลากหลายเต็มไปหมดเลย แน่นอนว่าอ่ะ พอมาดูนะคะ มันก็จะมีตั้งแต่ เอ็น ศูนย์ ถึง เอ็น สอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูที่ T staging เนาะ ถ้าเกิดว่า stage สาม บี ก็ เอ็น สอง ถึง เอ็น สาม แต่ว่าถ้าเกิด stage สาม ซี อันนี้ง่ายหน่อยก็เป็น stage เอ่อ เอ็น สาม ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจำได้ไหม station เมื่อกี้นี้ที่อาจารย์สอน เมื่อกี้นี้นั่งคิดท่าอยู่แบบคิดได้ต้องต้องต้องเต้นให้ดูนะ ก็จะมีอะไรคะสิบ สิบเอ็ด อยู่ข้างนี้ใช่ไหมคะ จ็ด carina ใช่ปะสี่สองแล้วก็หนึ่งขึ้นไป cervical เนี่ย ลองจำดูนะคะ <laughs> จำได้ไหมต้อง repeat อีกทีหนึ่งอะ <laughs> ลองจำดูลองจำดูก็สิบสิบเอ็ดอยู่ข้างๆเจ็ด carina อยู่ตรงนี้สี่ข้างๆ paratracheal ใช่ไหมสองขึ้นมาอีก แล้วก็หนึ่งก็ขึ้นไป cervical เนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็น stage ที่ต้องทำอะไรด้วยนะคะ E B U S เนาะอ่ะคราวนี้อันนี้ช่วยทวนนะคะ อาจารย์ติวค่ะติว <laughs> คราวนี้ clinical staging เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น stage สาม เอ เอ็น สอง เนี่ย เราก็ยังมีคำถามอีก สามคำถามที่สำคัญนะคะ ก็เป็น clinical เอ็น ทู หรือว่า pathological ก็ปรับเอ่อเจอตอนหลังจากการผ่าตัดไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น single เอ็น ทู หรือว่าเป็น multiple เอ็น ทู เป็น small หรือว่า bulky เนื่องจาก bulky เนี่ย outcome ในการผ่าตัดเป็นยังไงคะ ไม่ดีเนาะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็น เอ็น ทรี เนี่ยคำตอบของเรามันมันง่ายมากเลย เพราะว่าถ้าเป็น เอ็น ทรี disease เนี่ยคือ contralateral mediastinal node หรือว่า hilar node หรือว่าก้อนเนี่ยกระเด็นขึ้นไปถึง supraclavicular node นะคะ ซึ่ง outcome ในการผ่าตัดเนี่ยมันก็เป็น stage ที่ non surgical อยู่แล้วเนาะ อันนี้ให้ให้สีเขียวเอาไว้เพราะว่าผ่าไม่ได้นะคะ ไม่ควรผ่า แต่อะไรที่เป็นสีแดงๆเนี่ยอ่ามีลุ้นผ่าได้เนาะ ถ้าเป็น เอ็น ทู ที่เป็น unforeseen หรือว่าเอ่อ staging จากตัว PET scan มาแล้ว หรือว่าทำ E B U S มาแล้วแล้วบังเอิญนะตอนนั้นเนี่ยยัง negative อยู่ไม่เจอไปผ่าตัด อันเนี้ยสามารถผ่าได้แล้วเราค่อยมาให้ adjuvant treatment ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เอ็น สาม disease ที่คิดว่าเป็น resectable เอ็น ทู เนี่ยแน่นอนเราก็มาผ่าตัด แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ multidisciplinary team เนาะแน่นอนเราก็ต้องพูดถึงว่าถ้าผ่าตัดได้ทำยังไง อาจารย์ได้แตะมาเรื่องของ neoadjuvant treatment แล้วก็ adjuvant treatment ในโลกใบเก่าของเราเราก็พูดถึง adjuvant treatment ไว้ก่อน เพราะว่าเอ่อ upfront มาเราผ่าได้ผ่าลุยได้ลุย พอลุยเสร็จปุ๊บ เราจะทำยังไงให้คนไข้กลับเป็นซ้ำน้อยที่สุด ก็คือเราจำเป็นต้องให้ adjuvant treatment ใช่ไหมคะ ซึ่งคนไข้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเอ่อ non small cell lung cancer stage สามเนี่ย เราก็เจอว่าเนี่ยประมาณมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น stage สามเนาะ แล้วก็ส่วนมากส่วนมากก็อาจจะ upfront surgery ไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังจากการผ่าตัดเนี่ย หรือว่าเอ่อหลังจากการฉายแสงอย่างเพียงอย่างเดียวนะ เพียงอย่างเดียวเนี่ย outcome ของการรักษาโรคเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย มันก็สามารถ increase outcome ได้ อันนี้เป็น trial เก่าแก่ที่อาจารย์พูดถึงค่ะ modality ก็คือมันยำๆรวมกัน แล้วก็เอ่อ paper เนี่ยค่อนข้างเก่ามากๆเลยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หรือว่า สองพันเก้า ก็คือชื่อนะเขาก็แบบให้ความร่วมมือกันระหว่างกลุ่ม E O R T C กับ Intergroup เนาะก็มีการให้ยามาก่อน แล้วก็มาผ่าตัด แล้วก็มาให้ adjuvant ผลก็อย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้เราฟังอะค่ะว่า survival outcome มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยเทคนิคนะเวลานั้นหรือว่าการเลือกคัดเลือก staging นะเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ดีในปัจจุบันนี้เนาะคราวนี้การให้เขาก็เลยมาพูดถึงว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าการผ่าตัดก่อนถ้า staging ดีๆ แล้วตามด้วย adjuvant treatment เนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม survival outcome โดยเฉพาะคำว่า disease free survival ซึ่งหมายถึงว่าอยู่โดยปลอดโรคนะคะ Adjuvant treatment ณ ปัจจุบันนี้เริ่มต้นเราคงต้องพูดถึงเขา chemotherapy คนไข้มาเจอหมอมะเร็งมาให้ยาคีโม ก็เริ่มมาจาก trial นะคะ ชื่อว่า LACE Meta Analysis เป็นการยำเอารวม trial หลาย ๆ trial ด้วยกันเนี่ย มาดูว่าเราให้ chemotherapy แล้วมีประโยชน์หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์เนี่ยเราตัดตั้งแต่ stage สี่เอ่อ stage สอง หนึ่ง บี ขึ้นไปก็คือตัวก้อนน่ะสี่เซนแต่ว่าต้องโน้ตไว้ว่าอันนี้เป็น เอ เจ ซี ซี เวอร์ชันเจ็ด ตอนนี้เป็นเวอร์ชันแปด แล้วนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าดู outcome ที่ตอนนี้เราพูดถึง stage สาม ก็จริง แต่ว่าจริง ๆ เนี่ยเขามีประโยชน์ตั้งแต่ stage เอ่อสองขึ้นไปว่าให้ chemotherapy adjuvant หลังจากการผ่าตัดประมาณสี่ cycle เนี่ย outcome ดีกว่าผ่าตัดไปแล้วตามดูคนไข้เฉยๆ ตาใสปิ๊งอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องคุยกับคนไข้ว่า ณ ปัจจุบันเรามีข้อมูล ถ้าก้อนประมาณ stage สองให้กันผ่าตัดเสร็จปุ๊บมาให้ adjuvant แล้วถ้าเป็น stage สามแน่นอนผ่าเสร็จเราก็ต้องให้ adjuvant treatment ใช่ไหมคะอ่ะ trial อื่นๆ มีข้อมูลอะไรบ้าง ณ ปัจจุบันนี้จริงๆ เนี่ยต้องบอกว่า biomarker มีความสำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าหลังจากทำผ่าตัดไปแล้วหรือว่า biopsy ชิ้นเนื้อไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอามาดูกันว่าคนไข้เนี่ยมี alteration ของตัว ยีน mutation หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น อี จี เอฟ อาร์ mutation ซึ่งมาจากข้อมูลชื่อว่า ADAURA study นะคะ ADAURA study เนี่ยคือคือเขาเอาใครมาบ้าง ก็เป็นคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดเสร็จเป็น stage หนึ่ง บี stage สอง แล้วก็ stage สาม เอ นะคะ มา randomize ปรากฏว่าคนไข้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม primary non-squamous cell non small cell lung cancer นะคะ ซึ่งมี mutation ของตัวยีน exon สิบเก้า deletion หรือ แอล แปด ห้า แปด อาร์ นะคะ แล้วก็ stage ดังดังกล่าวนะคะ ก็คือ หนึ่ง บี สอง แล้วก็ สาม เอ มา randomize สองกลุ่มอะค่ะ ก็มีให้ adjuvant osimertinib กับกลุ่ม placebo นะคะ ซึ่งคนไข้เนี่ยสามารถได้รับยาเคมีบำบัดร่วมด้วยได้นะคะ แล้วก็ให้ยาจนกระทั่งครบ สาม ปี ปรากฏว่า outcome เนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าที่ disease free survival เนี่ยเขาตามกันมาดูเนี่ยต้องที่ที่ประมาณ สาม ปีนะคะ ปรากฏว่าคนไข้นะคะ hazard ratio อยู่ที่ สิบเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แปลว่าอะไรคะอ่ะถ้าเกิดว่าออกข้อสอบ แซท แปลว่าเราสามารถ save คนไข้ได้กี่คนคะที่ช่วงเวลาประมาณ สาม ปี เราสามารถ save คนไข้ได้ประมาณเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะว่าเราเราเราจะบอกคนไข้รับประกันว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเราให้ adjuvant treatment เนี่ยโอกาสในการกลับเป็นซ้ำเนี่ยมันค่อนข้างมันค่อนข้างน้อยมากๆ หลังจากที่เราให้ยา adjuvant treatment ใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่เจอว่ามี actionable mutation เสียใจไหม ยังไม่ต้องเสียใจ มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ พี ดี แอล วัน เพราะว่าเราสามารถให้ adjuvant immunotherapy ได้นะคะ ก็เป็นคนไข้กลุ่มกลุ่มกลุ่มคล้ายๆกันค่ะ เป็น stage หนึ่ง บี ถึง สาม เอ นะคะ แล้วก็เอามา randomize นะคะ แล้วก็มาดูเอาทิชชูมาส่งตัว พี ดี แอล วัน ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเอามา randomize ให้ adjuvant แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยโน้ตไว้ว่าต้องมี adjuvant chemotherapy ประมาณ หนึ่งถึงสี่ รอบนะคะ แล้วก็มา randomize ให้ให้ immunotherapy เป็น adjuvant เอ่อ atezolizumab ทั้งหมด สิบหก cycle อีกกลุ่มหนึ่งก็ตามดูตาม standard of care นะคะ หลังจากนั้นพอมาดู outcome ปุ๊บ ก็ปรากฏว่าคนไข้ที่มีเอ่อ ที ซี หรือว่าตัว พี ดี แอล วัน เนี่ยมากกว่าเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ได้ disease free survival benefit มากขึ้นจากจากที่เราไม่ให้เนี่ยมากขึ้นไปถึงประมาณ สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเอ่ออีกอันหนึ่งสมมุติ พี ดี แอล วัน ก็ไม่ positive อี จี เอฟ อาร์ ก็ไม่ positive เอายังไงดีคะอาจารย์ แต่คนไข้บอกว่าอยากได้สิ่งที่ดีที่สุด อ่ะก็ต้องจัดให้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลหลังจากการผ่าตัดเสร็จเนี่ย มี adjuvant เอ่อ immunotherapy นะคะ ก็คือตัวเอ่อมาจาก Pearl Study หรือว่า Keynote ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ ลักษณะของการ study เนี่ยก็คล้ายๆกันกับของ study ทั้งสอง study ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในกลุ่มคนไข้เองเนี่ยก็ก็มีกลุ่มที่ไม่จำเป็นต้องเอ้ยไม่ไม่ได้รับ adjuvant chemotherapy ร่วมด้วยเนาะ แล้วก็ พี ดี แอล วัน ก็ก็ก็ include มาทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่แบบ negative จนกระทั่ง positive นะคะ ปรากฏว่า disease free เอ่อ survival outcome ของของ overall population ของเราเนี่ยก็ positive นะคะ hazard ratio ก็คืออยู่ที่ประมาณจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์นะ หมายถึงว่าเราสามารถ save คนไข้ได้ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์เนาะที่ประมาณ สิบแปด เดือน เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะ overview ก็คือเอ่อจริงๆ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น neoadjuvant หรือว่า adjuvant เองเนี่ย ถ้าเกิดว่าผ่าได้ผ่าตัด แล้วก็การ upfront standard of care ของโลกใบนี้ก็คือเรา prefer การให้ยาตามหลังการผ่าตัดในเวลาที่ถูกที่ควร ส่วน neoadjuvant อาจจะ down staging ได้ แล้วก็อาจจะทำให้เอ่อ outcome ของการผ่าตัดดีขึ้น อย่างที่อาจารย์บัวได้เล่าเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะทำยังไง ถ้าเกิดคนไข้เนี่ย ตัวก้อนมันแบบใหญ่นะก้ำกึ่งนะ ก็จะมีข้อมูลของ neoadjuvant chemotherapy บวกกับ immunotherapy แต่ว่า addendum ไว้ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะต้องดูว่า พี ดี แอล วัน เป็นยังไงนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเเราก็มาดูใน study เนาะค่ะ ก็คือตัว study นี้นะคะ ก็จะเป็นตัว nivolumab ร่วมกันกับการให้ immunotherapy เนาะ ก็จะพบว่าคนไข้ที่ได้รับ nivolumab ร่วมกับตัว chemotherapy เนี่ย survival ตัว pathological complete response เนี่ย เพิ่มจากการให้ chemotherapy เพียงอย่างเดียวแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปมากถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ pathological response นี่คืออะไรเด็กๆรู้ไหม ก็คือการที่ตัวก้อนที่มันสามารถวัดได้เนี่ยมัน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 ยุบไปหมดโดยเฉพาะหลังจากการผ่าตัด เวลาเอามาดูใน patho แล้วไม่เหลือ tumor อยู่เลยนะคะ แล้วก็ overall survival เนี่ยก็พบว่าเอ่อมันสามารถ improve overall survival ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ประมาณ hazard ratio อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะแล้วก็มีอีก study หนึ่งของอีกอีกค่ายหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตัวยา durvalumab เช่นเดียวกันนะคะ เป็น durvalumab ให้ร่วมกันกับ chemotherapy นะคะ ประมาณทุก สาม สัปดาห์ สี่ cycle นะ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็จะเป็น chemotherapy เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปผ่าตัด พอผ่าตัดเสร็จขาที่เคยให้ durvalumab มาเนี่ยก็มาให้เป็น adjuvant durvalumab ต่อนะคะ อีก สิบสอง cycle ส่วนอีกขาหนึ่งก็มาตามดูกัน ปรากฏว่าใน study นี้เนี่ยดู event free survival ก็พบว่าเราก็ meet primary endpoint นะคะ เพิ่มขึ้นไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันทุกตัว pathological ซี อาร์ ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็ addendum note มานิดนึงว่าในกลุ่มคนไข้ที่ E G F R mutation นะเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์มากเท่าที่ควรเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งในคนไข้ที่มี E G F R mutation นะคะ อันนี้ก็เป็น study ที่กำลังกำลังทำอยู่ แล้วก็กำลังตามมานะคะ schema คล้ายๆกันทั้งหมดทุกอันเลยค่ะ ก็คือ stage หนึ่งถึงสามแล้วก็เอามา randomize ให้คีโมบวก ไอ โอ อีกขาหนึ่งเทียบเป็นคีโมไปผ่าตัด แล้วก็ให้ immuno ตามต่อประมาณหนึ่งปีเนาะ schema มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ staging เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะเป็น stage เอ่อ สอง เอ ถึง สาม บี นะคะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยใน stage สอง resectable เองเนี่ยก็ก็ก็ upfront การ upfront ให้ให้การรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยก็สามารถ selective ได้ในคนไข้ที่เป็น เอ็น ทู disease หรือว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาใน multidisciplinary team นะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเราก็จะมี clinical trial ที่กำลังตามดูว่าการให้ immunotherapy upfront เอ่อแล้วเสร็จเราตามด้วยการ surgery เนี่ยมันจริงๆ มันก็ยังยังยังไม่ได้ตอบคำถามชัดทั้งหมด แล้วก็ outcome เนี่ยเราก็ยังต้องตามดูกันต่อไปนะคะอ่ะมาถึง stage เอ่อต่อมานะคะ ก็คือเป็น unresectable เอ่อ non small cell lung cancer stage สามนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ข้อสรุปกันแล้วว่าปกติถ้าเกิดว่าเด็กๆดูแลผ่าตัดไม่ได้ เป็น unresectable stage สาม สาม บี หรือ สาม ซี เนี่ย เราก็จะทำอะไรคะ concurrent C C R T เนาะก่อนที่จะทำเป็น sequential สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะทำเป็น sequential chemo กับ R T ใช่ไหมซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็มีเอ่อมี study ออกมาตีพิมพ์ใน J C O เปรียบเทียบแล้ว ก็พบว่าการทำ C C R T ไปเลยทีเดียวเนี่ย outcome ยังไงก็ดีกว่าทั้งในแง่ของ survival benefit กับ progression free survival นะคะ แล้วก็เราก็เลยได้ข้อสรุปออกมาว่าเป็น concurrent เอ่อ C R T เนี่ยเป็น standard of care ใน choice ของคนไข้ที่ผ่าตัดไม่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยการให้ยาเคมีบำบัดอย่างน้อยเราก็ควรจะให้สักประมาณ สองถึงสี่ รอบ ให้พร้อมกันกับ R T ก็เป็น C C R T สมมติให้ไปละสองรอบ เสร็จตามหลัง C C R T ฉายแสงครบจบหมดเนี่ยเราก็ตามให้คีโมอีกสองรอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็การฉายแสงเนี่ยปกติเราก็จะใช้แสงประมาณสัก หกสิบถึงหกสิบหก หกสิบหกเซนติเกรดเนาะซึ่งซึ่งถ้าเกิดคนไข้ถามเราเนี่ยเราก็จะบอกว่าอ่ะก็ตกประมาณสัก สามสิบ วัน ถ้าถ้าวันเอ่อก็ประมาณสัก สอง เดือนนะคะ ประมาณ เจ็ด อาทิตย์นะคะสำหรับคนไข้ที่ต้องการต้องต้องทำเอ่อ ซี ซี อาร์ ที เนาะแล้วก็ถามว่า เอ๊ะแล้วมันมีอะไรอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมนะคะ ซึ่งใน Standard of Care ณ ปัจจุบันนะคะ ก็คือจาก Guideline เอ็น ซี ซี เอ็น หรือว่า ESMO เองเนี่ยเขาก็มาดูที่ unresectable stage สาม แล้วก็ให้ chemo radiation เสร็จหลังจากนั้นถ้าไม่มี progression เนี่ยเขามีเขียนโน้ตตรงนี้ค่ะ durvalumab ใน พี ดี แอล วัน มากกว่าเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น category วัน เอ magnitude clinical benefit ระดับ สี่ คะแนนเต็ม ห้า นะ แต่อันนี้เธอได้ สี่ เลยนะ อันนี้เกรด A แล้วนะ อ่ะเขามี study ที่มาค่ะว่าทำไมถึงถึง add ยาตัวนี้ endorse เข้ามาใน เอ็น ซี ซี เอ็น นะคะ ก็คืออมาจาก clinical trial ค่ะ ชื่อ Pacific Study นะคะ ชื่อของชื่อยาของของกลุ่มตระกูล durvalumab เนี่ย เธอจะเป็นชื่อพื้นแบบภาคภาคพื้นทวีปทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่น อันเนี้ย Pacific เมื่อกี้นี้ที่พูดไปชื่อ Aegean ก็เป็นแบบชื่อของทะเลอีเจียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ Pacific เองเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสามารถ improve overall survival โดยการใช้ durvalumab ตามหลังการทำเอ่อ chemoradiation ใน stage สาม non small cell lung cancer ได้ ที่มาที่ไปทำไมเขาถึงเอาเอ่อ durvalumab ซึ่งเป็นเอ่อ checkpoint inhibitor หรือว่า anti พี ดี แอล วัน มานะคะ เนื่องจากว่าในกลุ่มคนไข้เอ่อ non small non small cell lung cancer โดยเฉพาะกลุ่ม adenocarcinoma เองเนี่ย tumor เองเขามีการ express ตัว พี ดี แอล วัน ซึ่งตัว พี ดี แอล วัน เนี่ยจะโดน uptake มาหลังจากการทำ chemo radiation ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าการให้ พี ดี แอล วัน blockage เนี่ยอาจจะทำให้ immune response มันดีขึ้นหลังจากการทำ chemo radiation ได้ ก็เลยเป็นที่มาใน study หรือว่าการ design clinical trial ในครั้งนี้นะคะว่า stage สาม หลังจากทำ ซี อาร์ ที มาเสร็จปุ๊บ ไม่มี progression แล้วก็แบ่งคนไข้เลยค่ะ กลุ่มหนึ่งให้ durvalumab อีกกลุ่มหนึ่งเป็น placebo ปรากฏว่า overall survival เนี่ยก็ improve มากขึ้นนะคะ ตัดที่ สอง ปีเนี่ย survival ก็ improve จาก ห้าสิบหก มาเป็น หกสิบหก นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ะเราก็สามารถที่จะป้องกัน new ซี เอ็น เอส metastasis ได้ แล้วก็ rate ของการเกิด pneumonitis เขาค่อนข้างต่ำเนาะ แล้วก็ทั้งสอง arm เนี่ยเอ่อเป็น stage สาม บี เนี่ยก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าเฮ้ยเขาเอาคนไข้ include คนไข้ที่เหมือนค่อนข้างเหมือนกับชีวิตจริงมามาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็น subgroup ค่ะ ก็เห็นว่าทุกกลุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย สูบบุหรี่หรือว่าไม่สูบแต่ดูเหมือนสูบบุหรี่จะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนาะจากการให้ให้ตัว immunotherapy อย่างอื่นเนี่ยเคยได้รับ chemotherapy เป็นกลุ่ม cisplatin carboplatin นะคะ แล้วก็ best response เนี่ยก็ก็มี partial response หรือว่า stable disease นะคะ อี จี เอฟ อี จี เอฟ อาร์ mutation เนี่ยอาจจะได้ไม่ได้ประโยชน์มากเท่าไหร่ในกลุ่มของที่ให้เอ่อก็ยังได้ประโยชน์ในกลุ่มที่ให้ durvalumab นะคะ โอเค ก็ improve ทั้ง พี เอฟ เอส แล้วก็ โอ เอส นะคะ อ่ะ safety ก็ดูแล้วเอ่อก็มีข้อน่ากังวลอยู่บ้าง แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็สามารถจัดการได้ตัวอย่างตัวอย่างผลข้างเคียงของการให้ durvalumab นะคะ ก็จะมีเกรดสามเกรดสี่เอ่อใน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 ขาของทั้งสองขานะที่จริง แต่ว่าเอ่อ outcome ที่มัน lead to death จริง ๆ เนี่ย ก็พบว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะ เหมือน placebo จะเยอะกว่าด้วย คราวนี้ unresectable เอ่อ non small cell lung cancer stage สามเนี่ย โดยสรุปก็คือตัว durvalumab เองเนี่ย สามารถ improve overall survival จากประมาณสัก ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เดือนไปเป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้า เดือนนะคะ แล้วก็ พี เอฟ เอส จาก ห้าจุดหก เดือนมาเป็น สิบหกจุดเก้า เดือนนะคะ เราเกิดเราเองก็ดูกันอีกทีนึงว่า เอ๊ะแล้วทำไมใน guideline เนี่ยเขาเอา พี ดี แอล วัน มากกว่าเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าในคนไข้ที่กลุ่มเป็น พี ดี แอล วัน เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะเอ่อเหมือนกับว่า subgroup แล้วเนี่ย overall survival กับ progression free survival เนี่ยมันจะคร่อมหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดมาดูกันในกลุ่มที่ พี ดี แอล วัน มากกว่าเท่ากับหนึ่งเนี่ย ก็ก็เห็นประโยชน์จากตัว durvalumab ชัดเจนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ guideline อันนี้เนาะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ยาในกลุ่ม immune checkpoint ก็เราก็จะเริ่มหลังจากการที่ทำ concurrent chemoradiation ภายในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสี่สิบสอง วันนะคะ พูดง่ายๆก็คือภายในประมาณ หก อาทิตย์นะคะ เพราะว่าคนแล้วก็มันจะได้ผลดี โดยเฉพาะในคนไข้กลุ่มที่ express พี ดี แอล วัน บน tumor นะคะ ใน guideline เอ็น ซี ซี เอ็น เองเนี่ย การ work up ก็ไม่ต่างกับตัว ESMO guideline นะคะ แต่ว่ามีอยู่กลุ่มหนึ่งที่จะชอบออกข้อสอบในในในข้อสอบกากบาทของ Resident Med หรือว่าออกข้อสอบเอ่อออกข้อสอบของแบบ long case med เองเนี่ย ก็คือเรื่องของ superior sulcus ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เอามาแบบเป็นกลลวงว่า อุ๊ย เป็น stage สาม บี นะเอ่อจะทำอะไรยังไงต่อดี จริงๆ มันก็คือ stage สามเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น ที สาม เอ่อ invasion เอ็น ศูนย์ถึงหนึ่ง แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่แตกต่างกันออกไปเนาะ เพราะฉะนั้น initial treatment เองเนี่ยต้องการข้อนี้ค่ะ เป็น ซี ซี อาร์ ที นะคะ ส่วนแต่ว่าการผ่าตัดเองเองเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาร่วมพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บุรวัฒน์บุรวัฒน์บอก ถ้าเกิดว่าน้องได้เห็น ซี ที ของคนไข้เหล่านี้ หรืออาการของคนไข้เหล่านี้นะ เป็นคนไข้ที่ผ่าตัดยากที่สุดในโลกจริงๆนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยผ่าตัดไม่ได้แล้วเรามาทำ definite ซี ซี อาร์ ที สิ่งที่ตามมาอันสุดท้ายก็คือตัว immunotherapy หรือว่า immune checkpoint inhibitor ที่ชื่อว่า durvalumab ตรงนี้เนาะเป็น category หนึ่งนะคะโอเค เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ ใน multidisciplinary team ของเราเองเนี่ย เราก็ต้องเป็นยังไงคะ ร่วมมือกันนะคะ ระหว่าง pulmonologist นะคะ surgeon นะคะ แล้วก็ oncologist นะคะ moving together is, is better นะคะ โดยเฉพาะเราต้อง proving เอ็น ทู ก่อน โดยใช้ PET scan E B U S แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พอตาผ่าตัดได้ อย่าลืมเรื่อง adjuvant หรือว่ามี option peri-op เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น unresectable เนี่ย ก็อย่าลืม ซี ซี อาร์ ที แล้วก็ตามด้วย immune checkpoint inhibitor ขอบคุณมากค่ะ
ก็เราจะเห็นว่าการรักษาใน stage สาม non small cell lung cancer นะคะ ก็มันจะมีบทบาทของ multidisciplinary treatment ค่อนข้างเยอะนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ว่าเราจะต้อง define คนไข้ก่อนเวลาเราเจอ stage สามว่าเขาเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหน resectable หรือว่า unresectable นะคะ เพราะเราจะเห็นว่าการรักษาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไง ถ้าน้องๆที่เป็น chest จบไปเนาะก็ encourage ให้มี multidisciplinary team ในโรงพยาบาลของน้องๆนะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทางบริษัทแอสตรานะคะ ที่ได้สนับสนุนกิจกรรมวิชาการในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้เข้าฟังทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ